ครับ สวัสดีครับสำหรับพระธรรมมัทธิวบทที่หก ที่เราจะมีโอกาสอ่านและใคร่ครวญไปด้วยกันนะครับเฝ้าเดี่ยวไปด้วยกันนะครับ พระเยซูได้ทรงเทศนาสอนในพระธรรมมัทธิวบทที่หกนะครับบอกว่า จงระวังอย่าทำศาสนกิจเพื่ออวดคนอื่น ถ้าทำอย่างนั้นท่านจะไม่ได้รับบำเหน็จจากพระบิดาของท่านผู้ทรงสถิตในสวรรค์ เหตุฉะนั้น เมื่อท่าน เมื่อท่านทำทานอย่าเป่าแตรข้างหน้าท่านเหมือนอย่างคนหน้าซื่อใจคด กระทำในธรรมศาลาและตามถนนเพื่อให้คนสรรเสริญเราบอกความจริงแก่ท่านว่าเขาได้รับบำเหน็จของเขาแล้ว ฝ่ายเราฝ่ายท่านทั้งหลายเมื่อทำทานอย่าให้มือซ้ายรู้การซึ่งมือขวากระทำนั้น ทานของท่านจะต้องเป็นทานลับ และพระบิดาของท่านผู้ทรงเห็นในที่ลับจะทรงโปรดประทานบำเหน็จแก่ แก่ท่าน เมื่อท่านอธิษฐานอย่าเป็นเหมือนหน้าซื่อคนหน้าซื่อใจคดในข้อที่ห้านะครับ เพราะเขาชอบยืนอธิษฐาน ในธรรมศาลาและตามถนน เพื่อให้คนทั้งปวงได้เห็น เราบอกความจริงแก่ท่านว่าเขาได้รับบำเหน็จของเขาแล้ว ข้อหก ฝ่ายท่านเมื่ออธิษฐานจงเข้าไปในห้องชั้นใน และเมื่อเปิดประตูปิดประตูแล้วจงอธิษฐานต่อพระบิดาของท่าน ผู้ทรงสถิตในที่ลี้ลับ และพระบิดาของท่านผู้ทรงเห็นในที่ลี้ลับจะทรงโปรดประทานบำเหน็จแก่ท่าน เมื่อท่านอธิษฐานอย่าพูดพล่อยๆซ้ำซากเหมือนอย่างคนต่างชาติ กระทำเพราะเขาไม่เพราะเขาคิดว่าคำพูดมากหลายคำพระจึงจะทรงโปรดฟัง อย่าทำเหมือนเขาเลยเพราะว่า สิ่งไรซึ่งท่านต้องการพระบิดาของท่านทรงทราบก่อนที่ท่านทูลขอแล้ว ท่านทั้งหลายจงอธิษฐานตามนี้ว่า ข้าแต่พระบิดาแห่งข้าพระองค์ทั้งหลายผู้ทรงสถิตในสวรรค์ขอให้พระนามของพระองค์เป็นที่เคารพสักการะ ขอให้แผ่นดินของพระองค์มาตั้งอยู่และขอให้เป็นไปตามพระทัยของพระองค์ ในสวรรค์เป็นเช่นไร ก็ให้เป็นอย่างนั้นในแผ่นดินโลก ขอทรงโปรดประทานอาหารประจำวันแก่ข้าพระองค์ทั้งหลายในการวันนี้และขอทรงโปรด ยกบาปผิดของข้าพระองค์เหมือนข้าพระองค์ยกโทษผู้กระทำผิดต่อข้าพระองค์นั้น และขออย่านำข้าพระองค์ เข้าไปในการทดลองแต่ขอให้พ้นจาก การซึ่งชั่วร้าย เหตุว่าราชอาณาจักรและฤทธิเดชและพระสิริเป็นของพระองค์สืบสืบไปเป็นนิจอาเมน เพราะว่าถ้าท่านยกความผิดของเพื่อนมนุษย์พระบิดาของท่านผู้ทรงสถิตในสวรรค์จะทรงโปรดยกความผิดของท่านด้วย แต่ถ้า ท่านไม่ยกความผิดของเพื่อนมนุษย์ พระบิดาของท่านจะไม่ทรงโปรดยกความผิดของท่านเหมือนกัน เมื่อท่านอดอาหารอธิษฐานอย่าทำหน้าเศร้าหมองเหมือนคนหน้าซื่อใจคด ด้วยเขาทำหน้าให้มอมแมมเพื่อจะให้คนเห็นว่าเขาถืออดอาหาร เราบอกความจริงแก่ท่านว่าเขาได้บำเหน็จของเขาแล้วฝ่ายท่านเมื่ออดอ่าเมื่อถืออดอาหารจงล้างหน้า และเอาน้ำมันใส่ศีรษะเพื่อคนจะไม่ได้รู้ว่าอด ถืออดอาหารแต่ให้ปรากฏแก่พระบิดาของท่านผู้ทรงสถิตในที่ลี้ลับ และพระบิดาของท่านผู้ทรงเห็นในที่ลี้ลับจะทรงโปรดประทานบำเหน็จแก่ท่าน นะครับ ในส่วนนี้หลักสิ่งที่เราใคร่ครวญนะครับเราเห็นว่าการทำการรับใช้หรือทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเราไม่ได้ทำเพื่ออวดมนุษย์หรือเอาหน้านะครับไม่ว่าจะการให้ทานการถวายทรัพย์นะครับหรือแม้แต่การอธิษฐานนะเราทำทุกอย่างเหมือนทำถวายแด่องค์พระผู้เป็นเจ้า ไม่ได้ทำให้กับมนุษย์เพราะว่าอะไรครับถ้าเราต้องการการสรรเสริญ คำชมหรือมีหน้ามีตา นะครับนั่นพระเจ้าบอกว่าเราถือว่าพระองค์ถือว่าเขาเหล่านั้นได้รับบำเหน็จของเขานั่นคือสิ่งที่เขาต้องการและเขาได้รับสิ่งนั้นไปเรียบร้อยแล้ว บนสวรรค์ก็จะไม่มีบำเหน็จรางวัลอะไรนะครับฉะนั้นพี่น้องต้องเลือกระหว่างเราจะเอาใจพระเจ้า หรือเราจะเอาใจมนุษย์นะครับถ้าเราเอาใจพระเจ้าเราทำให้กับพระเจ้าพระเจ้าจะเป็นผู้ที่ตอบแทนให้เราแต่เราทำเพื่อต้องการให้คนชื่นชมนะและคนก็ชื่นชม เราก็ได้สิ่งเหล่านั้นไปเรียบร้อยแล้ว เราหลอกพระเจ้าไม่ได้นะครับ เราไม่สามารถที่จะซ่อนสิ่งใดไว้ต่อพระเจ้าได้เลย นะครับแม้แต่การอธิษฐานเนี่ยเราก็ไม่ต้องอธิษฐานเหมือนกับนักศาสนาที่ยืนอยู่ในที่ประชุมนะในธรรมศาลาและตามถนนแล้วก็มีมาตรของการเป็นนักอธิษฐานหรือเมื่อเราอดอาหารก็ไม่ต้องทำหลักฐานว่าโอ้ฉันอดอาหารฉันเป็นคนฝ่ายวิญญาณเนี่ยโอ้ฉันอดอาหารมาหลายวันแล้วหน้าโทรมนะครับแล้วพี่บอกว่าอะไรทำให้สดชื่นไม่ต้องไม่ต้อง ไม่ต้องดราม่าไม่ต้องออดอ้อนนะไม่ต้องทำให้คนรู้สึกว่าเราเนี่ยเสียสละนะครับอดอาหารอธิษฐานเผื่อผู้นู้นผู้นั้นนะครับนั้นทำทุกอย่างให้เป็นที่ลับ ความหมายคือไม่จำเป็นต้องใครรู้ไม่ได้ไม่ใช่นะครับถ้าหนุนใจคนอื่นได้หนุนใจไม่เป็นไรแต่หลักการของมันก็คือว่า ทำเพราะ จิตจิตเจตนาที่บริสุทธิ์ใจไม่ได้เป็นเจตนาที่ต้องการให้คนมาชื่นชมนะหรือให้คนเห็นว่าเราเป็นคนฝ่ายวิญญาณนะครับ และเราก็ไม่ต้องไปอธิษฐานซ้ำซากนะเป็นความสัมพันธ์เรารู้ว่าพระเจ้าทรงเข้าใจนะครับ สิ่งที่พระเยซูได้สอนเราในเรื่องอธิษฐานนะครับพระองค์ได้สอนเราบอกว่า ท่านทั้งหลายจงอธิษฐานตามนี้ในข้อเก้า นะหลักการเป็นดังนี้ ข้าแต่พระบิดาแห่งข้าพระองค์ทั้งหลายผู้ทรงสถิตในสวรรค์ นะเราเป็นลูกของพระเจ้าพระเจ้าเป็นพระบิดาของเรานะเรามีความสัมพันธ์กับพระเจ้าเราเป็นบุตรของพระเจ้าเป็นลูกของพระเจ้านะเป็นลูกหญิงลูกชายของพระเจ้าฉะนั้น ดี เอ็น เอ ของพระเจ้าอยู่ในเรานะครับ พระบิดาแห่งฟ้าสวรรค์ผู้ทรงสถิตในสวรรค์นะฮะให้พระนามพระองค์เป็นที่สักการะ นะพระนามของพระเจ้าเป็นพระนามที่สมบูรณ์อยู่แล้วในพระเจ้าไม่มีอะไรที่ขาดนะครับเราไม่จำเป็นต้องคือเราไม่สามารถเพิ่มให้กับพระเจ้าหรือลดพระเจ้านะครับคนไม่นมัสการพระเจ้าไปนมัสการสิ่งอื่นก็ไม่ได้ทำให้พระเจ้าลดลง หรือเรายกย่องพระเจ้านะเราเอาคนมามากมายเลยนมัสการพระเจ้าร่วมกันเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านก็ไม่ได้ทำให้พระเจ้าเพิ่มขึ้นหรือไม่ทำให้พระเจ้าลดลงพระองค์ทรงสมบูรณ์อยู่แล้วนะครับพระเจ้าเป็นพระเจ้าที่สมบูรณ์แบบคนจะรักพระเจ้าหรือไม่รักพระเจ้านะครับพระองค์ไม่ได้เดือดร้อนนะครับแต่อธิษฐานในที่นี้หมายถึงนะฮะขอให้พระนามของพระองค์เป็นที่สักการะก็คือให้คนได้รู้จักพระเจ้านะให้คนได้เชื่อเพราะอะไรนะถ้าคนได้รู้จักพระเจ้าเขากลับมาหาพ่อเนี่ยเขาจะได้รับมรดกของพ่อเขาได้รับการดูแลจากพ่อเขาจะได้รับพระพรจากพ่อนะแทนที่จะถูกมารซาตานมาเพื่อลักฆ่าทำลายนะครับ ข้อขอให้พระนามของพระเจ้าเป็นที่เคารพสักการะ ในท่ามกลางคนในครอบครัวเราในหมู่บ้านเราในประเทศของเรานะฮะให้คนได้รู้จักพระเจ้าและเป็นหน้าที่ใครครับเป็นหน้าที่เราที่จะต้องประกาศความจริงเหล่านั้นนะออกไปให้คนได้รู้จักกับพระเจ้านะครับแล้วอธิษฐานขอให้มีคนมานมัสการพระเจ้าเยอะๆนะครับมีคนมาอธิษฐานกับพระเจ้ามีคนมาเชื่อในพระองค์นะครับ ขอให้เสียงในการนมัสการพระเจ้าเสียงการสรรเสริญเนี่ยนะ ผมอยากให้คริสตจักร ที่ผมอยู่เนี่ยสายธารพระพรเนี่ยนมัสการพระเจ้าทุกวันด้วยซ้ำไปนะ นะนมัสการวันอาทิตย์วันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์มีรอบนมัสการนะครับพี่โบจุได้แค่พันคนเนี่ยนะครับ ถ้าเรามีถ้าเรามีเท่าไหร่ เจ็ดพัน คนก็เจ็ดรอบไปเลยนะฮะเปิดทุกวันเลยวันละพันหนึ่งคนนะครับยิ่งดีเลยนะครับฉะนั้นเราควรอธิษฐานขอพระเจ้าแห่งฟ้าสวรรค์นะครับนะ ขอให้พระนามของพระองค์เป็นที่เคารพสักการะ นะขอให้แผ่นดินของพระองค์มาตั้งอยู่ นะ ขอให้เป็นไปตามพระทัยของพระองค์สวรรค์เป็นอย่างไรก็ให้เป็นอย่างนั้นในแผ่นดินโลกนี้ นะครับให้คนทั้งหลายได้รู้จักกับพระเจ้า ให้เป็นไปตาม น้ำพระทัยของพระองค์ให้สิทธิอำนาจของพระเจ้ามาครอบครองที่ไม่ใช่ตามใจของมนุษย์ไม่ได้ตามความเชื่อของเราหรือทำตามใจตัวเองแต่ให้เรานั้นดำเนินชีวิตตามพระทัยของพระองค์ ขอโปรดประทานอาหารประจำวันแก่ข้าพระองค์ทั้งหลายในการวันนี้นะครับทั้งในอดีตปัจจุบันและอนาคตนั่นคือการไว้วางใจพระเจ้าที่เราไม่ได้พึ่งกำลังสติปัญญาความสามารถของเราเองแต่เรารู้ว่าพระเจ้าจะเป็นผู้ที่เลี้ยงดูเรานะครับพระองค์จะทรงดูแลเราทั้งในอดีตปัจจุบันและในอนาคตที่เราจะไม่หวั่นไหวและเราก็ไม่ได้ สั่นคลอนนะแล้วเราก็ไม่ได้เชื่อในความสามารถของเราเองเท่านั้นนะครับเรารู้ว่าสติปัญญาและความสามารถมาจากพระเจ้าฉะนั้นพระองค์จะเป็นผู้ที่ประทานสิ่งจำเป็นอาหารประจำวันพระองค์จะทรงเลี้ยงดูท่านนะครับท่านจะไม่ขาดสิ่งดีใดๆนะท่านจะมีเพียงพอในการทำการดีทุกอย่างนะครับนั่นคือสิ่งที่ให้เราอธิษฐานทูลขอต่อพระองค์และขอทรงโปรดยกความผิดบาปของข้าพระองค์เหมือนอย่างข้าพระองค์ได้ยกผู้ที่ทำผิดต่อข้าพระองค์นะครับก็คือขอให้เราเนี่ยมีใจกว้างขวางมีหัวใจเหมือนพระเจ้าที่เราจะสามารถยกโทษนะครับเมื่อกี้เราดูบทที่ห้านะฮะ ที่บอกว่าตาแทนตาฟันแทนฟันนะครับ แต่พระเจ้าบอกว่าให้เราอภัยตบแก้มซ้ายยื่นแก้มขวา ความหมายคือยกโทษแต่มนุษย์ทำไม่ได้หรอกนะครับฉะนั้น มนุษย์ทำได้ยากเพราะมนุษย์เป็นคนบาปเป็นเนื้อหนังนะฮะ แต่สิ่งที่พระองค์จะทำช่วยเราก็คือเมื่อเราอธิษฐานทูลขอต่อพระองค์และพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่อยู่ในเราเนี่ยจะทรงโปรด รักษาบาดแผล นะการที่เราจะยกโทษให้อภัยเนี่ยนะคนหยิบลูกชิ้นเราไปลูกนึงมันเล็กน้อยอภัยง่ายแต่ถ้าเขานะครับโกงเงินเราไปสองแสนเนี่ยโอ้โหมันมันมันเรื่องใหญ่นะมันหนักใช่ไหมนั้นมันมีแผลเราอาจจะต้องเป็นไงครับใช้เวลาในการรักษาแผลนะพระเจ้าจะเข้ามาเยียวยาหัวใจของเรานะครับแล้วเราสามารถที่จะสามารถที่จะ ยกโทษให้อภัยนะครับขอทรงโปรด ยกโทษบาปผิดของข้าพระองค์เหมือนข้าพระองค์ได้ยกโทษบาปผิดของผู้อื่นด้วยและขออย่านำข้าพระองค์ไปในการทดลองขอให้พ้นจากสิ่ง ชั่วร้ายหรือมารร้ายนะครับนั้นขอพระเจ้าปกป้องเราไม่เข้าไปสู่การทดลองนะฮะสู่การทำให้ล้มลงหรือทำให้เรารู้สึกว่าชีวิตเจอ การล่อลวงจากมารซาตานนะครับ เหตุว่าราชอำนาจและฤทธิเดชและพระสิริของพระองค์สืบๆไปเป็นนิจเพราะว่าถ้าท่านยกความผิดของเพื่อนมนุษย์พระบิดาของท่านผู้ทรงในสวรรค์จะทรงโปรดยกความผิดของท่านด้วย แต่ถ้าท่านไม่ยอมไม่ยกความผิดของเพื่อนมนุษย์พระบิดาของท่านก็จะไม่ทรงโปรดยกความผิดของท่านเหมือนกัน นะครับ จริงๆแล้วเราเราไม่ได้รอดโดยการยกโทษให้อภัยหรือการกระทำนะครับแต่อันนี้เป็นลักษณะของว่าถ้าเรา นะรับพระคุณความรักของพระเจ้าเข้ามาสู่ชีวิตของเราเป็นลูกของพระเจ้า ดี เอ็น เอ ของพระเจ้าเนี่ยจะเข้ามาในเรา แล้วเราจะสามารถยกโทษอภัยให้คนอื่นได้นะครับแต่ถ้าเรานะฮะ ไม่ได้รับพระเจ้าจริงๆและอาจจะรับพระเจ้าแค่ปากแต่ในใจของเราเนี่ย ยัง ยังไม่มีความเป็นตัวตนของเราไม่ยอมพระเจ้าไม่ยอมพระวิญญาณบริสุทธิ์ไม่ยอมที่จะเปลี่ยนนะครับสิ่งต่างๆนะเรารอดโดยพระคุณเพราะความเชื่อ และเมื่อพระเยซูพระเยซูคริสต์ได้ทรงชำระบาปเราพระวิญญาณบริสุทธิ์อยู่ในเรากำลังเปลี่ยนแปลงเราฉะนั้น ลักษณะอย่างหนึ่งคือเราจะเป็นคนที่ยกโทษให้อภัยเหมือนอย่างพระบิดาผู้ทรงยกโทษให้เรา อันนั้นเป็นสิ่งที่สอดคล้องกันนะครับเป็นเรื่องสอดคล้องกันนั้นเราเป็นลูกพระเจ้าเรารับการเปลี่ยนแปลงใหม่แล้วเราจะสามารถยกโทษให้อภัยคนอื่นได้นะครับแต่คราวนี้ถ้าวันหนึ่งเราเห็นว่าคนคนหนึ่งนะไม่ให้อภัยเลย เราต้อง question mark ถามว่าแล้วเขาเป็นลูกพระเจ้าจริงไหมนะครับถ้าเป็นลูกพระเจ้าจริงเนี่ยมันมันจะต้องสะท้อนลักษณะอย่างหนึ่งที่เป็น ดี เอ็น เอ ของพระเจ้านะที่พระเจ้าเป็นความรักและการให้อภัยนะโดยเฉพาะเมื่อเราเป็น สาวกของพระเยซูคริสต์ผู้ทรงอภัยนะครับพระเยซูโดนตรึงพระองค์ยังอธิษฐานกับพระบิดา พระบิดาอภัยเขาเถิดนะคนเหล่านี้ไม่รู้ว่าเขาทำอะไรลงไปโปรดอภัยให้เขานะครับ พระองค์ยกโทษความผิดให้คนทั้งหมดฉะนั้นหลักของการตาแทนตาเนี่ยพระเยซูบอกว่าฝ่ายคนทั้งหลายเนี่ยบอกให้รักรัก รัก พี่น้องแต่เกลียดชังศัตรูแต่พระเจ้าบอกจงรักศัตรูของท่านเถิดนะครับ ก็คือให้อภัย และ ข้อสิบหกนะครับ ก็ได้กล่าวไปแล้วนะครับเรื่องของการอดอาหารอธิษฐานไม่ต้อง ไม่ต้องทำให้ดูดูรู้สึกมอมแมมนะครับแล้วก็บอกว่าอะไรครับเมื่อท่านถืออดอย่าทำหน้าเศร้าหมองเหมือนคนหน้าซื่อใจคดด้วยเขาทำให้มอมแมมเพื่อจะให้คนเห็นว่าเขาถืออดอาหารอธิษฐานวงเล็บเป็นคนฝ่ายวิญญาณนะครับเราบอกความจริงกับท่านว่าเขาได้รับบารมีของเขาแล้วฝ่ายท่านเมื่อถืออดอาหารจงล้างหน้าล้างตาและใส่น้ำมันใส่ศีรษะ นะครับก็คือแต่งตัวให้ดูดีเพื่อคนจะไม่ได้รู้ว่าถืออดอาหารแต่ให้ปรากฏแก่พระบิดาของท่านผู้ทรงสถิตในที่ลี้ลับ และพระบิดาของท่านผู้ทรงให้ ทรงเห็นในที่ลี้ลับจะเป็นผู้ทรงโปรดประทานบำเหน็จแก่ท่าน ข้อสิบเก้าต่อไปนะครับ อย่าสะสมทรัพย์สมบัติ ไว้ สำหรับตัวในโลก ที่อาจเป็นสนิมและแมลงกัดกินเสียได้และที่ขโมยอาจขุดช่องลักไปได้ แต่จงสะสมทรัพย์สมบัติ นะครับ ไว้บน สวรรค์ นะไว้ในสวรรค์ที่ไม่มีแมลงจะกินและไม่มีสนิมจะกัด และที่ไม่มีขโมยขุดช่องลักเอาไปได้เพราะว่าทรัพย์สมบัติของท่านอยู่ที่ไหน ใจของท่านก็อยู่ที่นั่นด้วยนะครับนี่คือสิ่งที่มัทธิวบทที่หกข้อสิบเก้าถึงยี่สิบเอ็ดเนี่ยได้พูดถึง นะครับการ ใช้ชีวิตนะว่าเราจะใช้ชีวิตเพื่อหาเงินหาทองหาทรัพย์สมบัติหาชื่อเสียงหาสิ่งที่เพื่อตัวเองในโลกนี้ซึ่งเป็นสิ่งที่ชั่วคราวหรือเราจะใช้ชีวิตของเราลงทุนในอาณาจักรของพระเจ้านะครับซึ่งจะได้รับผลตอบแทนหรือบำเหน็จรางวัลและเป็นทรัพย์สมบัติที่นิรันดร์ที่ไม่มีวันร่วงโรยเลยนะครับเหมือนนักกีฬาที่อุทิศตัวเองนะครับเก็บตัวปีสองปีบางคนตั้งแต่เด็กฝึกนะเพื่อแข่งโอลิมปิกแล้วได้มงกุฎใบไม้นะครับช่อมะกอกใบไม้ที่ร่วงโรยนะครับแต่เราทั้งหลายที่รู้ความจริงเนี่ยเราอุทิศตัวเอง นะ เป้าหมายไม่ได้แค่ชื่อเสียงทรัพย์สมบัติในโลกนี้แต่ รางวัลบนสวรรค์ ตาเป็นประทีปของร่างกายข้อที่สิบ ยี่สิบสองนะครับ เหตุฉะนั้นถ้าตาของท่านผิดปกติทั้งตัวก็พลอย พลอยถ้าตาของท่านปกติทั้งตัวก็พลอยสว่างไปด้วยก็คือมองเห็นตาปกติก็จะมองเห็นจะเห็นแสงสว่างเรนิตาเรติน่าก็จะรับแสงนะครับแต่ถ้าตาของท่านผิดปกติ นะครับทั้งตัวของท่านก็จะพลอยมืดก็คือเรติน่าบอดนะครับ เลนส์กระจกตานะแก้วตาเสียนะฮะ ก็มองอะไรไม่เห็นนะทั้งหมดทั้งหมดก็จะมืดบอด เหตุฉะนั้นถ้าความสว่างที่อยู่ในตัวท่านมืดไปความมืดนั้นจะนึกหนาทึบสักเท่าใดนั้นพระเยซู อุปมาเรื่อง นะครับความสว่าง ก็คือความสว่างคือความชอบธรรม ตาฝ่ายกายภาพนะถ้าแก้วตาเสียเลนตาเสีย รูรับแสงเสียเนี่ยก็ทำให้คนตาบอดมองอยู่ในโลกมืดมองอะไรไม่เห็นมองไม่เห็นแสงสว่างมองไม่เห็นวัตถุนะครับเช่นเดียวกันถ้ามโนธรรมจิตสำนึกในใจของเรามืดบอดไปนะ มันยิ่งกว่าตาบอดอีกนะครับเป็นอุปมานะครับฉะนั้น เราจะต้อง นะครับรักษาความชอบธรรม นะเดินอยู่ในทางแห่งความชอบธรรมของพระเจ้าไม่เลือกโลกแห่งความมืดเลือกอาณาจักรแห่งความสว่าง ยี่สิบสี่ ไม่มีผู้ใดเป็นข้าสองเจ้าบ่าวสองนายได้เพราะว่าถ้าชังนายข้างหนึ่งและรักนายข้างหนึ่ง จะรักนายข้างหนึ่งหรือจะนับถือนายฝ่ายหนึ่งและจะดูหมิ่นนายฝ่ายหนึ่ง นะครับไม่มีใครสามารถภาษาไทยภาษิตบอกว่าไม่สามารถเหยียบเหยียบเรือสองแคมนะเรือจอดด้วยกันนะเหยียบแคมซ้าย ขาซ้ายเหยียบแคมซ้าย ขาขวาเราเหยียบแคมขวาแล้วเราคิดว่าเราจะเหยียบเหยียบเรือสองแคมนะฮะเมื่อเรือน้ำคลื่นมันมาทำให้น้ำกระเพื่อมเรือมันโคลงเคลงไปแล้วแยกนะ เราจะต้องกระโดดไปข้างใดด้านหนึ่งนะเราจะอยู่อย่างนั้นไม่ได้นะเพราะเรือมันแยกออกจากกันแล้วนะเราจะไม่สามารถเหยียบเรือสองแคมได้นะไม่งั้นเราก็ตกน้ำลงไปกลางนะเราก็ต้องกระโดด นะไปด้านหนึ่ง ทำนองเดียวกันพระคัมภีร์ตอนนี้พระเยซูได้เทศนาบอกว่าท่าน ไม่มีผู้ใดเป็นข้าสองเจ้าบ่าวสองนายนะ เราต้องเลือกระหว่างนะครับท่านจะปฏิบัติพระเจ้าหรือปฏิบัติเงินทองหรือเราจะเลือกสวรรค์หรือโลกนี้เราจะเลือกความชอบธรรมหรือความอธรรมนะถ้าเรารักเงิน นะรากแห่งความรักเงินเป็น ใจรักเงินเป็นรากแห่งความชั่วทั้งมวลถ้าเลือกที่จะปฏิบัติเงินนะก็จะไปเปิดอย่างเราเห็นนะครับก็จะไปทำสแกมเมอร์ทำเว็บพนันโกงนะครับ ตั้งแชร์แล้วโกงแชร์คือทำสิ่งสารพัดที่เราเห็นเกิดดาดดื่นในสังคมทั่วโลกนะครับก็คือคนที่เขาอยากได้เงินนะฮะแล้วเขาก็ใช้วิธีทำสิ่งที่ชั่วร้ายนะครับ นั่นคือนั่นคือสิ่งที่เขาเลือกแล้วว่าเขาจะทำอย่างนั้นนะฮะ นะหรือคอร์รัปชันข้าราชการที่คอร์รัปชันนะครับข้าราชการที่โกงกินนั้นเขาเลือกแล้วนะครับเพราะเขารักเงินแล้วเขาเลือกที่จะทำผิดผิดทั้งวินัยผิดทั้งกฎหมายผิดทั้งศีลธรรมนะครับ เขาเลือกแล้วที่จะทำสิ่งเหล่านั้นนะฉะนั้น เราต้องเลือกตัดสินใจในหัวใจเราอย่างที่พระเยซูได้บอกว่าเราจะเลือกทางแห่งความสว่างทางแห่งความชอบธรรมนะครับเงินจะไม่ทำให้เราเนี่ย ถูกดึงใจไปทำสิ่งที่ผิด ยี่สิบห้าเหตุฉะนั้นเราบอกท่านทั้งหลายว่าอย่ากระวนกระวายถึงชีวิตของตนว่าจะเอาอะไรกินอะไรดื่ม และอย่ากระวนกระวายถึงร่างกายของตนว่าจะเอาอะไรนุ่งห่มชีวิตสำคัญยิ่งกว่าอาหารไม่ใช่หรือ และร่างกายสำคัญยิ่งกว่าเครื่องนุ่งห่มไม่ใช่หรือจงดูนกในอากาศมันไม่ได้หว่านไม่ได้เกี่ยวไม่ได้สะสมไว้ในยุ้งฉาง แต่พระบิดาของท่านทั้งหลายผู้ทรงสถิตในสวรรค์เป็นผู้เลี้ยงนกไว้ ท่านทั้งหลายมิได้ประเสริฐกว่านกหรือมีใครในพวกท่าน โดยความกังวลกระวายอาจต่อชีวิตให้ยาวออกไปอีกสักศอกหนึ่งได้หรือ นะครับ นะคงไม่ได้นะฮะ ท่านกังวลกระวายถึงเครื่องนุ่งห่มทำไม นะ จะเอาเสื้อผ้าที่ไหนใส่อะไรยังไงนะครับจงพิจารณาดอกไม้ที่ทุ่งนาว่ามันงอกงามเจริญขึ้นได้อย่างไร มันไม่ทำงานมันไม่ปั่นด้าย แต่เราบอกท่านทั้งหลายว่า กษัตริย์โซโลมอนเมื่อบริบูรณ์ด้วยสง่าราศีก็ไม่ได้ทรงเครื่อง งามเท่ากับดอกไม้ดอกหนึ่ง เสื้อผ้าโซโลมอนก็ไม่ได้งดงามกว่าดอกไม้ที่พระเจ้าสร้าง นะครับดอกหนึ่ง แม้ว่าพระเจ้าจะทรงตกแต่งทุ่งนา นะตกแต่งทุ่งนาด้วยดอกไม้ นะดอกไม้ที่ขึ้นตามทุ่งอย่างสวยงาม ซึ่งเป็นอยู่วันนี้และรุ่งขึ้นต้องทิ้งในเตาไฟ นะ โอ้ผู้มีความเชื่อน้อยพระองค์จะไม่ทรงตกแต่งท่านให้มากยิ่งกว่านั้นหรือเหตุฉะนั้น อย่ากระวนกระวายว่าจะเอาอะไรกินจะเอาอะไรดื่มจะเอาอะไรนุ่งห่มเพราะว่าพวกต่างชาติแสวงหาสิ่งของทั้งปวงนี้ แต่ว่าพระบิดาของท่านผู้ทรงสถิตในสวรรค์ทรงทราบแล้วว่าท่านต้องการสิ่งทั้งปวงเหล่านี้แต่ท่านทั้งหลายจงแสวงหาแผ่นดินของพระเจ้าและความชอบธรรมของพระองค์ก่อน และพระองค์จะทรงเพิ่มเติมสิ่งทั้งปวงเหล่านี้ให้เหตุฉะนั้นอย่ากระวนกระวายถึงวันพรุ่งนี้เพราะพรุ่งนี้คงมีเรื่องกระวนกระวายสำหรับพรุ่งนี้เองแต่ละวันก็มีทุกข์พออยู่แล้วนะครับ ฉะนั้นพี่น้องครับเรา ไม่เป็นเจ้าสองอ่าไม่เป็นข้าสองเจ้าบ่าวสองนายเราไม่เหยียบเรือสองแคมเราเลือกที่จะเดินนะครับในทางแห่งความชอบธรรมเพราะถ้าเราแสวงหาแผ่นดินและความชอบธรรมของพระองค์ก่อนนะครับพระองค์ผู้ทรงรักเราพระบิดาผู้ทรงเลี้ยงนกไว้นะฮะพระบิดาผู้ทรงเลี้ยงสรรพสิ่งต่างๆนะฮะพระองค์ก็จะเลี้ยงดูเราเราจะไม่ขาดสิ่งดีใดๆไม่ว่าจะเสื้อผ้าที่ ดูดีนะที่พี่น้องจะมีเสื้อผ้าที่งดงามนะนะ แล้วก็พี่น้องจะมี สิ่งที่พระองค์ทรงประทานให้ อย่างเพียงพอในความจำเป็น นะทุกอย่างที่เราทำ เพียงพอในการทำการดีทุกอย่างนี่เป็นพระสัญญาของพระเจ้าจงแสวงหาแผ่นดินและความชอบธรรมของพระองค์ก่อน และพระองค์จะทรงเพิ่มเติมสิ่งทั้งปวงที่คนในโลกนี้เขาแสวงหาเช่นเดียวกันฉะนั้นพี่น้องครับ ให้หนุนใจพี่น้องให้ ไว้วางใจพระเจ้านะ ขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพรนะครับให้พระธรรมในพระธรรมมัทธิวบทที่ หก นะครับ ให้เรานั้น ตัดสินใจ ที่จะ ให้พระเจ้าเป็นที่หนึ่งให้พระเจ้าเป็นศูนย์กลางนะครับแล้วก็ไว้วางใจพระเจ้าติดตามพระองค์ขอพระเจ้าอวยพรนะครับ ครับก็จบไปสำหรับมัทธิวบทที่หกนะครับขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมนะครับเพราะว่ารับชมรับฟังนะครับทั้งในเพจแล้วก็ใน TikTok นะครับ ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องเช่นกันนะครับ มีคนถามว่าแล้วอาจารย์จะมีช่วงเวลาไหม นะก็คือช่วงเวลาที่ที่ตั้งไว้เนี่ยก็จะมีวันพุธตอนเย็นนะครับส่วนอื่นๆเนี่ยผม แล้วแต่ช่วงสะดวกนะครับบางทีอาจจะสะดวกตอนเย็นๆบางทีอาจจะสะดวกตอนเนี้ยใกล้ๆเที่ยงนะครับก็เดี๋ยวอาจจะต้องไปติดต่อธุระต่างๆนะครับ ก็อาจจะเวลาไม่แน่นอนนะครับ พี่น้องก็กดอะไรนะ subscribe ไว้นะให้มันเตือนเวลาที่ผมเข้ามานะครับเพื่อเราจะพี่น้องจะได้รับการเตือน นะครับ ขอบคุณมากครับ